มีหลายๆท่านถามมานะครับว่าในปลาแซลมอน พวก สัตว์ที่นำมาทำซาชิมิปลาหมึกอะไรพวกเหล่านี้เนี่ยมีพยาธิหรือไม่นะครับพวกปลาทะเลพวกอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เรียนให้ทราบว่ามีนะครับแต่ท่านไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะครับเดี๋ยวมีวิธีแนะนำให้ทราบนะครับว่าควรจะทำอย่างไร ผมรวบรวมจากช่อง YouTube นะครับหลายๆช่องก็จะเห็นว่าเนี่ย ปลาซาชิมิ ปลาที่นำมาทำซาชิมินะครับอย่างเช่นพวกปลาแซลมอนนะก็จะมีพยาธิตัวกลมนะกลุ่มอนิสกิสนะครับ ซูโดเทอราโนวาอะไรอะไรเหล่านี้นะครับก็จะอยู่ตามเนื้อปลาบ้างตาม เครื่องในปลาบ้างนะครับทั้งในปลาที่แพ็กเกจเอามาวางขายนะฮะรวมถึงปลาสดๆที่จับขึ้นมานะครับ เนี่ยก็จะเห็นนะครับเนี่ยทางคนที่เขาซื้อมาเขาก็เห็นตัวที่มันทั้งที่ตายแล้วยังไม่ตายก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นพวกปลาแซลมอนนะฮะปลาหลายๆชนิดนะฮะ มันก็จะอยู่ตามเนื้อปลานะฮะอยู่ตามเนื้อปลาแล้วก็อยู่ตาม เครื่องในปลาพวกเหล่านี้นะครับอันนี้ก็อยู่ในเครื่องเครื่องในปลาทีนี้เนี่ยเวลา คนเองเนี่ยกินพวกเหล่านี้ดิบนะฮะก็จะติดเชื้อได้นะฮะการที่ติดเชื้อแล้วเนี่ย ก็จะแสดงอาการวันที่หนึ่งถึงสักประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็แสดงอาการนะครับก็จะปวดท้องบ้างเจ็บคอบ้างแล้วแต่ที่ไปอยู่อาศัย การรักษาก็คือการส่องกล้องคีบออกมานะฮะโดยแพทย์จะคีบออกมายังไม่มียารักษานะครับดังนั้นแล้วถ้าหากท่านชื่นชอบนะครับ พวกปลาดิบซื้อมาสดๆท่านก็แช่แข็งนะครับลบยี่สิบองศา สี่ห้า วันก็พยาธิก็ตายนะครับส่วนตามภัตตาคารอาหารก็เชฟก็ คีบออกมาหมดแล้วแหละนะครับก็ปลอดภัยนะฮะ